ค่ะออกตัวไปแล้วนะคะรอบนี้ดูแล้วไม่เบาทีเดียว บอกได้เลยว่าแค่พริบตาเดียวนะคะสามารถ เฉือนเอาชนะกันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะจนกว่าจะถึง 50 เมตรสุดท้าย
ปั่นตัวหล่อนะ ไม่ควร เนี่ย
และตอนนี้กลับตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หุ่นดีทุกคน
คนที่เหนื่อยไม่แพ้นักกีฬาดูแล้วท่าทางจะเป็นกองเชียร์นะคะ บอกได้เลยว่าเหนื่อยกว่านักกีฬาแน่นอนนะคะสำหรับกองเชียร์นะคะ เพราะว่าทั้งกระโดดนะคะทั้งตะโกนนะคะส่งเสียงเชียร์นะคะ ให้กับนักกีฬาในดวงใจของเรานั่นเองนะคะ และคนแรกนะคะผู้นำกลุ่มกลับตัวไปแล้วเข้าสู่ท่ากบนะคะ
ไม่แพ้หรอกน่าจะอยู่กันไทยใช่ไหม แต่คนแรกมัน ยักไหลยักไหล
รายการที่ 3 เดี่ยวผสม 200 เมตร รุ่น 13 ปีชาย ชุดที่ 3 ลู่ที่ 1 กฤตปกรณ์พิริยะแสงจากดรีมทีม ลู่ที่ 2 หรินสงวนศิลป์จากวิชชั่นสวิง ลู่ที่ 3 สันหนัทคำเรืองจากพดุงราช ลู่ที่ 4 จิรวิทย์เมธาวิรุณจากว่ายน้ำศิลป์ ลู่ที่ 5 ชวิตจันไทยจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ลู่ที่ 6 วสินอัศวะแพรพันดีจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ลู่ที่ 7 กิตติทัศน์จันคำมีจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี และลู่ที่ 8